คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคำหนูละและการคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช้อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนานที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ด101สวัสดีครับคลิปนี้เรามาดูแนวทางตัวละหุ้นไทยประจำวันจันทร์ที่2ธันวาคม2567กันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยต่างครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับตัวลาทั้งวันเจอหยุด วันนี้แอดให้ล่าไปที่7นะครับชุดจาะวันนี้จัดไปครับ 71, 72, 75ล่าเน้นเน้นเม็ดเดียววันนี้จัดไปที่75ครับช่องหวยเด็ด101ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ